ไม่เป็นดังฝันอย่าผิดหวังให้ฝันฝาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังไอ้ดีถ้าตียังยืนบนผ้าสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังขับสัตหาไม่เป็นดังฝันอย่าผิดหวังให้ฝันฝาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ ตยังยืนบนพราสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู่ทางจะไกลแสนไกลยอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชายไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังให้ฟันฟ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ ้าติยังเยือบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับสัทธาไม่เป็นดังฟันอย่าผิดวังให้ฟัน